กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ พวงซ่าสิพามากินซั่วข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ หรือข้าวปุ้นซาวนะคะพี่น้อง มีผักเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีผักนะ มีข้าวปุ้นนะคะ ลวกใหม่ๆ เส้นฮ้อนๆ พี่น้อง พู้นเส้น เจ้าเบิ่งเส้น เจ้าเบิ่งเส้น เส้นน้อยดีปานหยังนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้สิเป็นเครื่องปรุงเฮานะคะพี่น้อง สิมีน้ำตาล มีปลาร้าปรุงสุกนะคะ แล้วก็มีพริกผงนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง วิถีคนอยู่หอนะคะ เอา บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องค่ะ พวงสิพามาปรุงเลยนะคะ เริ่มอยากเลยนะคะ เห็นแล้วน้ำลายไหล เอาข้าวปุ้นลงไปพี่น้อง ปลาร้าตามค่ะ เทลงไปพี่น้อง เอาพอดีพอละ ซุบซุบซุบ เกือบเบิดนะคะ น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาลตามใจผู้กิน ลงไปนะคะ มักหวานใส่หวาน ผู้บ่มักหวานปานใดก็ใส่ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พอไว้ถ้าซิม อันนี้พริกนะคะ นางเอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มักเผ็ดใส่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มักเผ็ดใส่เผ็ด อีกนิดนึงนะคะ เพื่อแบบส่วงจี๊ดจ๊าด พอก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะคะ พวงไปเอา ขาดบ่ได้คือผงนัวนะคะพี่น้องค่ะ มานะคะพี่น้อง เอาผงนัวนะคะพี่น้องค่ะ บ่ใส่หลาย ใส่ส่ำนี้ก่อน ก่อนเราสิคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เอาผักลงเลยพี่น้อง ผักที่เราลวกไว้นะคะ ลงมันเบิดเลยเนาะ เบ้ยพี่น้อง จะเบิ่งเลย พี่น้อง หอมปลาแดก สีสันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิไปตักใส่ถาดเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องกินได้บัดนี้ ไปค่ะ แทมแทม กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่อง Pawng za channel ค่ะ มื้อนี้นะคะ พวงนะคะ สิพาพี่น้องมากินพี่น้องค่ะ วันหนึ่งหันพาไปก้อยข้าวปุ้นพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกหอมๆนะคะ แล้วก็ผักลวกนะคะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เฮาไปกินกันเลยค่ะ ซั่วใหม่ๆจากครกเนาะพี่น้องเนาะ เต็มครกเลยพี่น้อง จัดลงนะคะ มันอลังอีหลีพี่น้อง อย่าเหี่ยเด้อ อย่าแตกนะจ๊ะ พี่น้อง ขออนุญาตนะคะ เสียงดังไปแน่จักหน่อย พี่น้องคะ เบิ่งติละจ้ะ อื้อหือ ผักพายยั่วๆจ้า จะมีผักพายลวกนะคะ พี่น้องคะ กับถั่วงอก แต่ว่าขาดแต่กะหล่ำนะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ แซ่บคือเก่าค่ะ เบิ่งติละพี่น้อง เจ้าเบิ่ง จัดจ้านในย่านนี้ มากินนำกันนะคะ มากินกับพวงเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ พี่น้องคะ เส้นข้าวปุ้นพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นนี่แบบ เส้นน้อยแฮง ซึ่งมันสิเข้ากับน้ำเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ไปล้างสะอาดแล้วล่ะ พี่น้อง ผักพายมันหวาน ดอกผักพายเองพี่น้อง ลวก บ่ต้องลวก เฮาบ่ต้องลวกให้มันสุกโพด พอกรุบๆ เอามากินนะคะ กับข้าวปุ้นซาวเฮา ดูดมือกับอันนี้ค่ะ ขออนุญาตซดน้ำนะคะ พี่น้อง เลิศ ก็อยากกินมาโดนละพี่น้อง ไปหาซื้อมากินได้นะคะ ข้าวปุ้นซาว มันสิหอมๆ กะปิเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าต้มน้ำปลาแดกใส่กับกะปิ เลิศ บอกเลยพี่น้อง เลิศแฮง ผักยั่วๆ จ้า คันมีเสียงรถหรือว่าเสียงหยังรบกวนก็ขออภัยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวห้องพวงมันอยู่ไกลทาง บักพริกกะแดงแต่สีเนาะพี่น้อง มันละบ่พอจวดจาดย้อนบักพริกกะได้ เลิศพี่น้อง ซดน้ำอีกแล้วข้อย เปลืองปลาแดกกะข้อยนี่ล่ะ พี่น้องคะ เลิศ บอกเลยว่าเลิศ จัดเลยพี่น้อง แนวแซ่บหากินยากพี่น้อง ใส่ซ้อนพี่น้อง ใส่มือข้อยละได้คำบ่ใหญ่ ซดแต่ละบาดแล้วมันขาดอรรถรส <laughs> ซดเทื่อหนึ่งมันต้องได้ทั้งน้ำได้ทั้งตอนนะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง อุ๊ย เดี๋ยวข้อยยำก่อนเด้อ คันเทิงยำเทิงเว้าหลายมันสิแล่นลงคอเนาะพี่น้อง หากินยากแน่อยู่เด้ค่ะ อันนี้ ข้าวปุ้นซาวนี่ แบบว่า ถามว่าเฮ็ดกินเองได้บ่ พวงว่ามันก็ได้อยู่ แต่ว่าด้วยแบบว่าน้ำปลาร้าเขานั่นพี่น้อง กับน้ำปลาร้าเฮามันสิแตกต่างกันนะคะ บ่อนที่แบบว่าเขาเฮ็ดขาย บ่อนที่เขาเฮ็ดขายแบบเฮ็ดขายประจำ และแบบสูตรเขามันสิตายโตนะคะ แบบว่าพอมาเข้ากับพริกป่น น้ำตาล ผงนัวแล้วนะคะพี่น้อง มันสิกลมกล่อมโดยที่แบบว่า บางเทื่อนั่น คันเป็นเด็กน้อยก็แบบว่า กินข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกซื่อๆ น่ะพี่น้อง แล้วก็กับผักนั่นค่ะ ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ หรือว่ามีญาติพี่น้องนะคะ อยู่ใกล้บ่อนเพิ่นเฮ็ดขายก็ลองซื้อมากินคือพวงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอียงซ้ำเบิ่งบ่ล่ะ พี่น้องคะ เหลือแต่น้ำมัน โอ้ บ่แม่นน้ำมัน น้ำซั่วปลาแดก มันสิว่าเว้าไปทั่วเนาะเจ้าเตี้ย นั่นล่ะ เดี๋ยวสิลำผิด บ่ได้เนาะพี่น้องนะ อ่ะ สิคำสุดท้ายเลยค่ะ แซ่บๆ นำพวง อื้อหือ พี่น้อง แซ่บหลาย ให้ข้างกินนำ เอียงซ้ำใส่พี่น้อง เอียงซ้ำใส่ เอียงซ้ำใส่ ซดให้มันลองคอนะพี่น้องเนาะ <laughs> มันสิไปลองคอเจ้าจังใดเด้ บางคนสิว่า มันบ่แม่นน้ำต้มเด้เนาะพี่น้อง บ่แม่นน้ำต้มไก่เด้ ค่ะพี่น้อง หลังจากอิ่มแล้วได้บัดนี้ พวงสายอิ่มแล้วนะคะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงข่อย กินซั่วข้าวปุ้น ซั่วสิได้กินนะคะ อ่ะพี่น้องคะ ก่อนสิจากลากันไปนะคะ มื้อนี้อย่าลืมนะคะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพวงซ่า channel นะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สำบายดีสุผู้สุคนไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย